ครับเรียบร้อยยบหยุดอยู่ตานู่ก้นกระเบิดนี่ ลูกลุ่มจัดแต่ลาวเต็มเสียงเล็ก ไม่เดิมไม่เดิมมาตั้งไม่เดิม ไม่นี่ก้าวต้องตัวใจอยู่อ่ะเนียดไม่เยียบเนียดหยิกตบกันต้องตัวลงก้าวหน้าเนียดเลย เดี๋ยวไอ้แดงลงไอ้แดงแป๊บนึง ครับ ตัวนี้ก็เสียงเล็ก ช่วยครับนกตัวนี้ ธนปีก็ช่วย ที่ทำปีก่อนจิตปื้อเลยจำนวนการุม นี่ของดีเลยมั้ง มกครับ หัวเต็ม หัวเต็มมีครับ แป๊บนึงปนกแป๊บนึง เดี๋ยว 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 เอาลูกลงมา เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอา เอาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา เดี๋ยว เอา เดี๋ยว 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 กับแกนี่ลูกร่มจัดเดี๋ยวลาวกับเรียกกลุยการุม กับบ่มกับ